เลยเดินทะลุข้ามทุ่งนาไปน่ะ ตรงนั้นน่ะนะตรงนั้นเขาเรียกว่าไปซ่อมท่อ มันต้องไปตรงนู้นวัดนะก็ถ้ำภูผาแอกนู่น นะครับก่อนจะไปซ่อมท่อได้ไม่ใช่ว่าจู่ๆขึ้นคุณขึ้นไปได้ นะครับเขาต้องซ่อมท่อกันกลางวัน นะครับเคยได้ยินแม่แหลมเขาว่าโหต้องไปขออนุญาตต่างๆนานา นะครับถ้าไปซ่อมท่อเนี่ย นะครับขึ้นไปดูท่อเนี่ยต้องไปขออนุญาตป่าไม้เขาด้วย นะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆนะครับเขาบอกว่านะครับซ่อมแตกท่อแตกคุณก็ไปซ่อมเนี่ยไม่ได้นะครับมันแตกก็ให้มันแตกไปนะครับเห็นไหมล่ะ มันต้องไปขออนุญาตขึ้นนั่นนะมันเป็นป่าไม้ทึบอะนะครับต้องไปขอมีใบด้วยนะครับเห็นไหมล่ะ มีใบนะครับซ่อมมีใบนะขออนุญาตขึ้นด้วย นะครับแล้วต้องไปกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นเหล่านะครับเห็นไหมแล้วคุณไปกับใครอ่ะ นะครับคุณจะอ้างว่าไปกับใครมันก็ไม่ได้นะครับเห็นไหม นะครับเพราะคุณขึ้นคนละเขาอ่ะ นะครับตอนแรกอ้างว่าไปกับลุงม็อกลุงเมิกอะไรนะครับลุงม็อกเขาก็รู้นะครับว่านู่นนะท่อมันอยู่ทางนู้นไม่ใช่อยู่ทางนี้นะครับมันไปอ้างนะครับพอไปถามก็ไม่ได้ไปนะครับเขาจะไปทำไมมันไม่ใช่หน้าที่ของเขา นะครับมันไม่ใช่หน้าที่ของเขาเขาจะไปทำไมล่ะครับ นะครับยิ่งนะครับชาวบ้านเขายิ่งไม่อยากจะออกบ้านกลางคืนด้วย นะครับช่วงจังหวะนั้นน่ะเขาก็ไปนะครับไปกันเป็นกลุ่มไปต้องไปเซ็นชื่อนะใครคนไหนไปคนไหนไม่ไปก็เซ็นชื่อว่าอยู่บ้าน นะครับก็แค่นั้นนะครับเห็นไหมล่ะ มีแต่จำเลยเนี่ยกับมันเดือดมันร้อนมันวิ่งเต้นออกทั้งหมดนะตั้งแต่คืนวันที่11นั่นแหละ นะ นั่นแหละนะครับแล้วมันจะดิ้นอะไรกันนักกันหนา มันสำคัญอะไรกับหลานนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับพอเขาเจอหลานนะหลังจากนั้นก็ร้องไห้นะครับบอกว่ารักหลานอย่างนั้นอย่างนี้นะรักหลานหาเหวมึงจะหนีไปซ่อมท่ออีกเหรอ นะครับ นะครับเอาแม่ผู้ใหญ่หัวใจแทบวายแม่อดีตแม่ผู้ใหญ่หัวใจแทบวายไปร้องไห้ในบ้านเขานะครับแม่ผู้ใหญ่ นะครับไม่เกี่ยวนะครับนะไม่ได้พูดอะไรพ่อผู้ใหญ่เขาก็อยู่เฉยๆมันร้องอะไรของมันน่ะ เห็นไหมอันนี้นะก็ไปซ่อมท่อคนเราถ้าบริสุทธิ์ใจไปหาน้องก็บอกว่าไปหาน้องนั่นแหละนะครับไปหาน้องมันทนไม่ไหวนะครับเราคิดถึงน้องรักมากร้องไห้อยู่บนเขานั่นน่ะรักมากเลยนะครับเห็นไหมล่ะ อันนั้นเขาก็ไม่ว่าอันนี้บอกว่าไปซ่อมท่อ เห็นไหมล่ะ นะครับไปเดินหาท่อนะไปเดินหาท่อที่ไหนห้วยบุงอ่ะ นะครับถ้าเดินขึ้นไปอีกหน่อยนะห้วยบุงนะครับก็จะพบนะครับจุดของที่น้องอยู่อ่ะนะครับห่างจากลำห้วยไป100 เมตรเดียวเอง นะครับ100 เมตรคงจะไม่ถึงนะครับ100 เมตรคงไม่ถึงห่างจากลำห้วยไป นะครับนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับมันขึ้นนะครับมันขึ้นลงขึ้นลงเส้นห้วยบุงเนี่ยนะครับขยันขึ้นเหลือเกินตั้งแต่นะครับหัวค่ำแล้วนะหัวค่ำวันที่11นะครับแล้วคืนวันที่11มันยังแอบขึ้นไปห้วยบุงอีกนะครับมันไปทำอะไรกันนักกันหนาที่ห้วยบุงนั่น นะครับเห็นไหมล่ะพอเข้าไปเจอในห้วยบุงคนเขาหากันข้างบนนะก็กระจัดกระจายกันนะครับมันก็ไม่อยากจะหลบไปเห็นไหมล่ะมันคิดว่าโอ้ยกูบริสุทธิ์นั่น เขาก็ถามเอ้ามาทำอะไรนะครับมากับใครอ๋อมาซ่อมท่อเนี่ยนะครับมาซ่อมท่อประปาเห็นไหม น้องหายเขาไปรวมตัวกันที่บ้านผู้สูญเสียแต่มันไปซ่อมท่อนะครับเห็นแอบไปอยู่คนเดียว นะครับ แล้วเอารถไปทิ้งไว้ที่ไหนเอารถไปทิ้งไว้บ้านปะถอนเนี่ย เห็นไหมล่ะ มันก็แปลกอยู่นะครับแปลกนะครับปกตินะครับมันไม่ไกลกันนะเดินไปก็ได้หรือรถมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ นะครับแล้วปกตินะแล้วมันเอารถไปทิ้งไว้ทำไม จริงๆนะครับเนาะ ดิ้นกันไม่ลงจำเลยว่าไงนะครับนะ นะครับเดือดทอยมันเลือกไว้ในใจสักเรื่องหรือยังนะครับเอาไว้หลายเรื่องเกินนะครับนะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เอาอะไร
เห่าเลย นะครับ ยิ่งไม่ได้เห่าทั้งวันด้วยนะวันนี้นะคุณปารีนะครับ นะครับ อะไรเหี่ยวเหี่ยวนะนะครับนะแอดปารีอะไรอย่างเงี้ยนะสนมชานมนะครับ นะครับสนม เป็ดน้อยนะครับหัวใจสามดวงนะครับนี่แหละครับเนาะคนเรานะครับถ้าพูดเรื่องตามเราก็พูดตามหลักความจริงเท่านั้นแล้วเราก็เอามาวิเคราะห์กัน นะครับเราไม่ใช่พูดเรื่อยเปื่อยเหมือนในพวกนั้นนะครับพูดไปเรื่อยเปื่อย นะครับ พูดเรื่องไอ้ทรงไอ้ซอนู่น นะครับสวัสดีค่ะคุณลุงพูดน่ารักคุณลุง คุณพูดน่ารักค่ะนะครับ